ค่ะบริเวณนี้นะคะแต่เดิมเป็นพื้นที่ว่างเปล่าแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าใต้พื้นดินที่เรายืนอยู่เนี่ยมีถ่านหินลิกไนท์คะ
ครับ ก็ด้วยจากการสำรวจนั่นเองนะครับแต่ว่าที่แม่เมาะเองเนี่ยเกิดจากการที่ชาวบ้านไปพบหินสีดำติดไฟนะครับแล้วจึงไปแจ้งทางการนะครับจากนั้นทางการก็ส่งทีมสำรวจเข้ามานะครับในการสำรวจก็จะมีอยู่หลักๆคือ3ขั้นตอนนะครับคือการเดินสำรวจหาการกระจายตัวของหินสีดำนั้นนะครับหรือว่าถ่านหินลิกไนท์นั่นเองนะครับอันที่2ก็คือการเจาะสำรวจในแนวดิ่งนะครับอันที่3ก็คือการทำการสำรวจแบบธรณีฟิสิกส์นะครับ
ค่ะแล้วการสำรวจทางธรณีฟิสิกส์นี่เขาทำกันยังไงคะ
การสำรวจแบบธรณีฟิสิกส์จะทำโดยการยิงคลื่นเสียงลงไปในใต้ดินนะครับแล้วก็จะมีจุดรับสัญญาณคลื่นเสียงที่สะท้อนขึ้นมานะครับ คลื่นเสียงนี้เมื่อผ่านวัสดุที่อยู่ใต้ดินนะครับ ความหนาแน่นของวัสดุระหว่างดินกับถ่านซึ่งต่างกันมากจะส่งสัญญาณ ขึ้นมายังตัวรับนะครับตัวรับก็จะอ่านนะครับก็จะสามารถบอกได้ว่าที่ความลึกเท่าไหร่นะครับ ความแตกต่างของความหนาแน่นนั้นนะครับอยู่ตรงไหนนะครับก็จะบอกได้ว่าถ่านหินอยู่ลึกเท่าไหร่นะครับ ส่วนการเจาะสำรวจในแนวดิ่งนี้นะครับก็เป็นการเจาะลงไปแล้วดึงแท่งตัวอย่างขึ้นมานะครับ เมื่อดึงแท่งตัวอย่างขึ้นมาเราก็จะรู้ได้ว่าถ่านนั้นอยู่ลึกจากระดับผิวดินที่เราเจาะลงไปกี่เมตรกี่เมตรนะครับ
ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นขั้นตอนต่างๆก่อนที่เราจะทำการเปิดเหมืองค่ะ